ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ทุกคนอยู่ในช่อง TAMAIKOYDEE ครับผม แล้วตอนนี้ช่องของเราก็ได้เดินทางมาถึง สองร้อย sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดครับ คอย support กันมาตลอดนะครับผม เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เป็นคลิป คิว แอนด์ เอ สั้นๆเนาะก็สองร้อย sub เพราะฉะนั้นเราตัดไปใน คิว แอนด์ เอ กันเลยดีกว่าครับผม สำหรับคำถามแรกนะครับ พี่มีแผนจะเล่นเกมอื่นไหมครับ ก็มีแผนว่าจะเล่นเกมใหม่ๆที่ออกมาอยู่ครับผม แต่ ไม่มีเงินซื้อ <laughs> ครับผม ก็ถ้าใคร อยาก support ผมก็เข้ามา donate ให้ผมในไลฟ์สดได้นะครับผม คำถามต่อไปชอบเล่นเกมแนวไหนสุดครับ ชอบเล่นเกมแนว simulator ผมแบบแนวฟาร์มเวลฟาร์มอะไรไปเรื่อยๆฟาร์มของอะไรทำเนี้ยครับ คำถามที่สามครับผม พี่มีแผนจะ cast เกมที่ดีที่สุดไหมครับ หรือว่า All Star Tower Defense นั่นเอง ผมเคยเล่นอยู่นะ All Star Tower Defense แต่ตอนนี้ผมเลิกเล่นไปแล้วดิ ผมว่าเกมมันเลิกไป ส่วนงานอดิเรกก็ ส่วนมากก็ทำ YouTube เนี่ยแหละครับ แล้วก็ถ้าอยู่ว่างๆส่วนมากอาจจะตีแบดออกกำลังกายอย่างเงี้ยครับผม คำถามต่อไปครับ พี่กับพี่เลนเป็นอะไรกันครับ เป็นเจ้าของ บริษัทครับผม อ่าเดี๋ยวคิดไปไกล อยากเห็นหน้าพี่ครับมูฮ่าฮ่าฮ่า ในเมื่อคนดูของมาก็จัดให้ในสาม สอง หนึ่ง
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
สองร้อยห้าสิบปอ เต้นให้ดูหน่อยครับ ได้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 ไหนๆก็อ่านไว้แล้วมา ในสาม อ่ะรอบนี้ไม่หลอกครับอ่ะสาม สอง หนึ่ง
Skibidi dop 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 yes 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 dip skibidi dip skibidi double double double.
คำถามต่อไปนะครับ สูงเท่าไหร่เหรอคะ สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบสองครับ จีบได้ไหมคะ สุดหล่อมูงี้ ป้ามาจากไหนครับเนี่ยป้าพลอย ป้ามาจากไหนครับเนี่ย เมื่อไหร่จะได้ตัวรับ เอ ดี หรือ Anime Defender อ่า วันที่ใช่ครับ วันที่ใช่ก็จะได้ตัวรับอยู่ จะได้อยู่ เอาวันที่ใช่อะนะ คำถามต่อไป พี่เกย์ไหม พี่กินต้มอึ่งหรือเปล่า ขอตั้งหน่อย ตอบรวดเดียวนะครับ ไม่เกย์ครับ ไม่กิน และไม่มี ครับผม เกมผีที่สนุกที่สุดสำหรับพี่คือเกมอะไรคะ ส่วนตัวชอบ The Mimic ครับผม The Mimic ใน Roblox เพราะว่าเนื้อเรื่องมัน ค่อนข้าง วางแผนมาดีแล้วก็อ่ากำลังเข้มข้นเลยตอนนี้รอ chapter สี่อยู่ครับผมแต่ถ้ามันออกมาน่าจะมาไลฟ์ให้ดูนะ แนะนำเกมสนุกสนุกหน่อยครับ มันแล้วแต่แนวครับ ถ้ามันแล้วแต่แนวคนชอบอะดิ อืม Cookie Run ก็ได้ Cookie Run ก็ พอถูกอยู่ในขายได้อยู่เล่นได้เรื่อยๆครับผม อยากให้พี่เล่นเกมผีค่ะ เล่นเกมผีตอนไหนไอ้ไก่ อยากให้พี่เล่นเกมผีแบบเมื่อกี้ครับ ในเมื่อคนดูขอมาขนาดนี้ คลิปต่อไป ผมจะจัดเกมผีให้คนดูนะครับผม สามารถเข้ามาติดตามผลงานของผมได้นะครับผม ก็จะลงประมาณอาทิตย์หน้าแหละ นะครับ ก็สำหรับใครที่ อ่าชอบคอนเทนต์ใหม่ๆ ชอบคอนเทนต์ของผมก็สามารถกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ นะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม